สวัสดีครับผมอยู่กับวุฒิชัยยูนิเวิร์สนะครับ ผมก็ได้ซื้อถุงนิ้วมานะครับ ก็ ถุงนิ้วนี้ก็ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงลูกศรนี้นะครับเนี่ยลูกศรนี้เลย โอเค ก็เป็นถุงนิ้วเกมเมอร์หรือเปล่าเอ้ยถุงนิ้วเกมเมอร์นะ ผมได้ซื้อมาเพราะไม่อยากใช้แป้งไง แป้งมันใช้แล้วไม่ลื่น ใช้แล้วไม่ลื่นนะครับ ก็เลยใช้ถุงมือเกมเมอร์ที่ซื้อมา ก็อยากจะรู้จริงว่าไอ้สองถุงมันลื่น ลื่นแค่ไหนเชียวอะครับ ไปดูกันเลยครับ หัวไปแล้วครับสวัสดีครับ ก็ผมหากรรไกรไม่เจอนะครับ หากรรไกรไม่เจอ ก็เลยใช้สิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวก่อนก็คือปากกาที่ไม่มีหมึกนะ เรามาแกะดูกันเลยนะ แบบ กล้องสั้นดีครับเฮ้ยจริงๆไม่มีขาตั้งกล้องหรอกเอาจักรแลหนีบไว้ เอาจักรแลหนีบไว้ไม่มีขาตั้งกล้อง สีดูเลยนะ นี่ไงถุงมือ นี่ เฮ้ยได้สองอันเลยครับเดี๋ยวสิ นี่ไง มันมีกี่คู่เพราะมันมีคู่เดียว นะครับแกะกันเลยนะ แล้วตรงนี้แกะตรงนี้ตรงนี้ เออจุบครับ นี่ไงแกะได้แล้ว ก็เป็นถุงมือประมาณนี้นะครับใส่ยังไงเนี่ยเฮ้ยมีคู่เดียวนี่ไง ใส่ยังไงวะ อย่างนี้เหรอ ใส่อย่างนี้ใช่ไหม ต้องใส่ให้ตรงร่องด้วย ใส่ให้ตรงร่องนะครับ เนี่ยได้ละ เฮ้ยลื่นลื่นนะลื่นนะ ลื่นอยู่ลื่นอยู่ลื่นนะลื่นนะ เดี๋ยวมึงนะขอแกะอันนึงก่อน ใส่อันนึงก่อน ใส่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เอ้ย ใส่ถุงมือยากจัง ใส่ถูกหรือเปล่าเนี่ยเอ้ย ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะ <laughs> จูครับ ประมาณนี้ ก็สวัสดีครับเมื่อกี้ผม เมื่อกี้เครื่องเก่าผมมันใช้ไม่ได้เรื่องเลยฮะเมื่อกี้ คืออะไรนะ คือพื้นที่เต็มนั่นแหละ โทรศัพท์ผมเป็นรุ่นเก่าไงรุ่นเก่าผมอะ อัดแบบแป๊บเดียวดับเลยน็อกเอาท์ก็เลยต้องมาอัดคลิปใหม่เนี่ยทุกคน อุตส่าห์ยิงหัวคมตั้งหลายนัดอะเมื่อกี้เอา โอ้ย จบแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรายิงหัวใหม่ได้ ก็ค่อยอธิบายแบบใหม่ครับก็เมื่อกี้ผมลองใช้แล้วลื่นมากครับลื่นกว่าแป้งอะไรของมันเนี่ย เฮ้ยกำลังทำคลิปอยู่เลยนะ เกี้ย กล่องไม่ต้องไม่ตรง ประมาณนี้นะครับ เห็นหรือเปล่า ผมดูกล้องอยู่ฮะ เอาซอควง ปืนเดิมครับ กับแสง ของแต่งต้องรีบทำอะแบตผมก็จะหมดแล้วเนี่ย ดวงซวยครับอะไรจะดวงซวยขนาดนั้น คือแบบดวงซวยเกิน ต้องรีบทำแล้ว หัวยิงยิงหัวได้หนึ่งยิงหัวได้หนึ่งครั้งก็ยิ่งดีเนี่ย ขอหัวได้เถอะหัวแค่รอบเดียวก็พอ ต้องทำคลิป หัวแตกครับลื่นมากเลยนะหน้าแค่ดูเบา หัวแตกอืมหัวแตกครับ วิ่ง ลื่นจริง โดนตัวไม่เป็นไรหลังเข้าหลังเข้าใจเย็นน้องเบา ใจเย็นใจเย็น คือแบบลื่นแบบลื่นจนหัวมันดีดอะครับอืม คือแบบถือว่าใช้ดีนะครับลื่นจริง ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มคล่องนะฮะ ขอโทษนะครับเมื่อกี้ได้ยิงหัว ยิงเออหัวหัวไม่โดนฮะ หัวแตกหลังเข้า หัวแตก ลื่นจริงครับ หลัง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  หรือเปล่าไม่มีไม่มี ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับอืม ขอบคุณครับ หลังเข้ามาเนี่ย ที่รู้หัวแตกไหมเป็นไง เด็กน้อยมันเล่นเป็นครับ เล่นเล่นไปแล้วเริ่มเริ่มชินแล้ว เลื่นเกิน โดนหัวแต่โดนตัวครับ เก็บเพิ่งมาน่ะ ใจเย็นดิ ระเบิดไปกิน โดนโดน ตายครับ ถึงกับเกิด ตายครับ เริ่มชิน เฮ้ยมีคน ไฮไลท์ครับไฮไลท์ ไฮไลท์ครับไฮไลท์ อาร์ ยู เค ไม่ได้ยินซิมู ก็กดต่อไปครับ ระเบิดไปกิน ไม่โดน โดนด้วย เป็นไงระเบิดเก่งจัด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายขอบคุณครับ กดไลค์ด้วยเด้อบ๊ายบาย